สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งในคลิปนี้หลังจากที่เราดูเรื่องของ Excel กันไปพอสมควรแล้วนะคะ คลิปนี้ก็อยากให้ทุกท่านลองสนุกสนุกไปกับการทำแบบทดสอบ Excel นะคะว่าในเรื่องความรู้ด้าน Excel แล้วเนี่ยหลักๆโดยทั่วไปที่พนักงานออฟฟิศใช้เป็นอาวุธประจำนะคะในการทำงานในแต่ละวันเองเนี่ยนะคะทุกๆแบบเองเนี่ยในหลายเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญเองเนี่ยตอนนี้ระดับความรู้หรือว่า skill ของเราเนี่ยนะคะประมาณไหนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำแบบทดสอบขึ้นมาจากการที่สอนนี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวนำมาให้ทุกท่านได้ลองทำกันดูเพื่อนะคะ เพื่อที่จะเป็นการประเมินเบื้องต้นสำหรับมือใหม่น้องๆนะคะ ที่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาทำงานนะคะ แน่นอนว่าทุกออฟฟิศใช้ Excel อยู่แล้วนะคะ หรือท่านที่ใช้งานกันมาสักพักแล้วอยากจะเพิ่มเติมจุดไหน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากที่เราทำแบบทดสอบไปแล้วซึ่งมีแค่ ยี่สิบ ข้อนะคะ ไปอย่างเร็วๆเนี่ยหากเรานะคะทำไปแล้วมีข้อสงสัยใดในแบบทดสอบอันไหนที่ไม่เคลียร์นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ จะตอบให้นะคะ หรือบางท่านที่รู้อยู่แล้วก็สามารถมาช่วยตอบกันได้นะคะ เป็นการแชร์ความรู้กันนะคะ ให้เป็นวิทยาทานนะคะ ให้ความรู้นะคะ ยิ่งเราให้ก็จะยิ่งได้รับนะคะ เป็นการเผยแพร่ต่อต่อกันไปนะคะ โอเคนะคะสำหรับท่านไหนที่พร้อมแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วลองทำแบบทดสอบกันดูนะคะ แล้วผลยังไงเนี่ยอย่าลืมมาแชร์ให้ให้ทราบด้วยนะคะ จะได้ดูว่ามีอะไรที่เราจะต้องเพิ่มเติมกันบ้างในคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สนุกกับการทำตัวแบบทดสอบ Excel ร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ